กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับช่อง แม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ โดยก็กราบสบายดีเบิดทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ กำลังสิออกไปเวียกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนก็อยู่หาสิหยุดห้วยแน่ฝนเนาะ ยังดีบ้านหน้าหั่นของน้องบิวดี้บ่เปื้อนซ้ำเพื่อนของสบุญ ฝนตกสามมื้อเรียนติดเลยมื้อนี้โอ้ ไปเวียกไปงานก็ลำบากตอนนี้ ฝนตกฝนดินอยู่เสมอเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมองไรขอโทษแน่ก็ไปบ่ไล่ ก็ ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาหม่องเคสไอ้ที่ว่าลำบากกะทางเฮากะ กะบอกเพิ่นให้เพิ่นถ่าก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือทางเพิ่นก็สิเข้าใจทางเฮาอยู่เพราะว่า ไปทางไหนถ้าว่ามันยากๆนี่ก็ค่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางรถก็เนาะ โดย มื้อนี้ทางเฮาก็สิมา ซื้อเครื่องซอยน้องบิวดี้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังทางงบเฮาสิพอหยังแน่เนาะ พอดีมีทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่น ให้มาซื้อของไปให้ เคสของบ่อเตียง แต่ยังบ่ฮู้ชื่อของเพิ่นว่าเคสของบ่อเตียงนี่แม่นชื่อหยังนี่ฮู้แต่ว่าซีเอ้ยน้อง โดยตอนนี้ทางสบุญกะกับบ่ทองมีสิมาซื้อเครื่องให้เพิ่นก่อนซื้อเครื่องแล้วจังโทรหาทางบ่อเตียงเพิ่นว่าเพิ่นซื้อหยัง โอ้ป้าโต มีแต่
น้องปีอยู่ในตู้มาเนี่ย
มีแต่แม่ตู้บ่ขายเครื่องมานี่
อันนั้นยังบ่มาบ่
โอ้ยสบายดีตู้ซื้อเครื่องแน่
สบายดี
โดยก็ได้เห็นยังไงนะสอมแซมสิน
อยู่ผู้เดียววะนั่น บ่เพิ่นได้ได้อัน
นี่ขอสิ
โอ้ น้องบิวยังบ่มาติ
น้องบิวยังมามา
อืม
ถ้าดีเด้ขาย
โอ้ยโอ้ย
บอกไปตู้สครีมยังคือหน้าขาวแท้ ฮะเนาะหน้าใสได้ไปตู้วันนี้อันน่ะ
แต่แป้งธรรมดาดิเด้
บ่ปกติคือบ่ได้ขาววันนี้คือหาสิทาแป้งใหม่บ่คือหน้าขาวเป็นแว่นอยู่ โอ้โตเวลาเราใช้เสื้อขึ้นมาเนาะมื้อนี้เสื้อมันขึ้นกับหน้าเลย
อยากมีเงินเด้อยากหาสบุญเด้เพิ่นย่องเนาะ
ปลากระป๋องปองหนึงไป <laughs> พอได้หัวยำ มันย่องยังอีดีได้ตู้ไอ้หน้าเจ้าขาวเด้อมื้อนี้ โอ้ทั้งน้องสาว
วันนี้บ่เราอะ
สบายดีล่ะ โดย มีอย่างแน่แบบว่าไอเอาแล้วบ่ได้จ่ายเงิน <laughs> หัวเลย
แบบนั้นนี่คือสิบ่มีแล้วเนาะ
หัวจีถังขยะอะไร อืมหัวเลยดิ เขาอันไหนนี่สอบอะไรก็ดิ สอบเปอร์เซ็นต์ สอบเปอร์เซ็นต์ข้าวเหนียววะพระเจ้าดิ พระเจ้า
ถุงละโลเศร้าห้า
อืมของหาโลบ่มีวะ
บ่มีเบิดมีแต่ถุงน้อย
ดีกัน ดีกันไม่ได้เอาดอก
หาโลเบิดแล้ว
ทงละโลเบิด
อันนี้กับข้าวเหนียวกันนี่ข้าวเหนียวกันบ่
เหนียวคือกัน
แต่ถุงมันบ่คือกันเนาะ จะได้อ่อนกว่ากัน
คือกันนะ
เอ้ามา ถุงมันคือบ่คือกันใช่เนาะ แล้วเฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดมาใหม่บ่
กะอาม่าตะกี้ก็มีได้สบู่แบบนั้นนะ
อืมแต่ว่ายี่ห้อเดียวกันแม่นบ่
มัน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 ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะแบบว่า อันถุงมันคนละคนละแบบ
ตัวนี้เฮ็ดใหม่จากตัวนี้เนาะตัวนี้แบบเก่าเด้ตัวนี้ถึกฝนในบ่เปียกตัวนี้นะ
เนาะ เออ มันจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆยางแบบแมน
แบบ ถุงยาง เอาเอาเอาแบบนี้เลยหาถุง เอาฟังกันปะเอาฟังนั่นก็ได้ปะ เพราะว่าตัวนี้หันมันถึกฝนสิเปียกนี่
แมน
เอาอะไรก้อนนี่อุ้ยกินขนมตรงนี้ได้ปะตรงนี้
โอ้เส้นเพิ่นไว้ก็ได้ตัว
พันหนึ่งบ่ได้นะ โอ้สิบโอ้สิบสองพัน
ตัวที่ <laughs> ตัวตัวที่เจ้าจะกินก็เส้นเพิ่นไว้
ขนมทอ
สิบสองพันได้นี่
ตรง ตรงสิบสองพัน
แม่น
อันนี้เพิ่นเอามาขายวะนี่นะ
บ่
ฮะ
แล้วไพ่ เอฟ ซี บอกฝากมาไพ่กับสาลาย
โอ้ เอฟ ซี ฝากมาสบาย
เอ้า
เดี๋ยวเพิ่นเอามาขายงามแท้นี่นะ
เพิ่นนั่นเพิ่นเจ้าของเพิ่นเห็นแล้วบ่เจ้า
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเลย
<laughs> เออ
มียังอยู่ในนี่ก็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 
ตู้มีซื้อแล้ว
ฮะ
ก็สิเป็นมักต้มตัวนั้นน่ะมั้งอะ
ตุ้มนี่มันตุ้มนี่ต่ำบ่
แม่น
อ๋อ
อยากได้บ่เจ้ากะ
ขออนุญาตเด้อขอเบิ่งข้างในหน่อยเนาะ
โอ้เจ้าของเพิ่นจักได้เห็นหรือบ่
ไปขอเฮาขออนุญาตหน่อยดิ
<laughs>
เป็นเจ้าของเห็นนะบ่
เห็น
โอ้
ป้าโต
มีหยัง
นกดีใหญ่คัก
แบบใส่เครื่องสำอางบ่นี่เนาะ
แม่นใช้เครื่องสำอางใช้มีเงินใช้เงินก็ได้
แม่น
ไปนี้บ่ ไปนี้บ่ไปดิ ไปเดียวเออไปนี้นะเนาะดึงขึ้นดึงเข่าไอ้ชื่อว่าดิ
ดึงเขาไปซื้อ เป็นสายยุ่งหมด
อืม โอเค โอ้งามแต่มาจะใส่ได้เบิ่งกระเป๋าคือแบบคือ เอามาจากไอ มาจากไสก็แบบเชียงใหม่เชียงรายเป็นอย่างนี้เนาะกระเป๋าคือช่างเช่าเหนือเนาะ
คือสิแม่นแบบ แบบแบบกระเป๋าชาวเหนือน่ะ อืมงามเนาะ
งามงาม เราจะได้เข้า มีเนาะแก๊สหนึ่ง เอามี
มีแก๊สหนึ่ง
ตอนนี้เห็นกระเป๋าด้วยมันสั่งของ
เอาแบบนี้ก็เอาสั้นก็
ราคาคือกันบ่
แสนห้าพัน
อืมแสนหาพันเอาเอาตัวนี้ดีกว่าคือหลายคนใช่ไหมตัวนี้ก็คือกันบ่
ตัวนี้เป็น
ตัวตัวนั้นมันบ่เผ็ดบ่
ของเวียดบ่ของไทยได้น้อง
อันตัวหมูพะหมูสับน่ะ
ของไทยตัวนี้นะ
เออ
ฮะหมูสับน่ะเผ็ดบ่
แสนหาพันบ่
หมูสับบ่เผ็ด
ยันว่ามีเพิ่นมีเล็กน้อยบ่ เออมี
เออเออเอาหมูสับก็ได้
ยันว่าเออยันว่ามีเล็กน้อยยันว่ายันตัวนี้ยันว่าเพชรเด้
อืม
ยันว่ามีเล็กน้อยนำ
เออหมูสับก็ได้ ไข่แต่หนึ่งแต่เท่าไหร่ก็ไข่หาสิบ
หกสิบห้า
สิให้ สิให้หลุดเลยเลยเนาะนี่
เสียเลือด
หกสิบห้าได้ตัวเก่าแล้วตัวมาใหม่
เออ
หกสิบห้าได้
นมมันนี่ก็
เล็กแต่เย็น
ไปเย็น
เมื่อก่อนเท่าไหร่ก็เมื่อก่อน
ก่อนนี่ตอนชื่อน้องน้ำพิงหัน ใช่ ยังบอก
สี่สี่
ขนาดเบอร์สองเลย
ห้าห้าสิบปลายปะ ห้าสิบปลายโดยสี่สิบปลายปะ
ตอน
เดี๋ยวนี้แสนปลายปะ
แสนชิป
โอ้ เออเตือนเนาะ
นมนี่นะน้องเอ็มอยู่ในกินนะ
อืม
เพิ่นเพิ่นมันเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็ได้กินนมไม่ก็ช่วยตอนนี้น้องเอ็ม
ดูเด็ก ตอนตอนนี้ยังดีแน่ถ้าแต่ซอยตอนนั้น
กินนมป่อง
ยังก็ นมป่องกันนมกามะลิ
แม่น ยังก็ดูแล
บ่แม่นอันนี้ยัง เออตัวมันก็อันเดียวกันนะมั้งกัน
แม่น
เออ
กาหัวใจนุ่มกาหัวใจเพิ่นเอิ้นเลยนะ กล่องละแสนสิบห้า
ดูโปตัวนั้นตัวนั้นดูโปก็มันมันก็สีแบบเดียวกันจ้ะเนาะ
อืม
ตัวนั้นเบอร์ตัวนี้เบอร์หนึ่งตัวนั้นเบอร์สองเลย
แม่น
เนาะ
เบอร์สองคือน้องบีเอ็มนี่กินเบอร์สองแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าทั้งแม่เพิ่นชูไว้ กินนมก็ซอยเดี๋ยวนี้
ครับ ตอนตอนมีพ่อบัดกินนั่น นมป่องกามะลิ
นมป่อง โอ้แม่นตอนนี้พ่อหันกะเพิ่นเพิ่นหาเงินเพิ่นเอง
บ่ เออกินนี่ เออ
แต่กินนมปองแต่วันนี้ สิกินนมปองเฮากับอีตนดานเฮาก็ได้
กินแล้วเห็นแบบแบบคือจอยแบบคือบ่มีเหือมีแห้งเนาะ
จอย บ่มี บ่มีเหือมีแห้งแต่ตอนนี้เฮาก็ได้ซื้อนมไปซอยให้หลาน ทางน้องมีอีก
หาก็ได้กินมาจากมื้อแต่บ่นี่
สองแก๊ส
อืม
สองแก๊สก็ผ่านมานี่ก็จากหลังมันเกิดน้องน้ำผิงมาเพิ่นก็ตุ้ยพี่ในด้าน
อ๋อเบิ่งเบิ่งก็คืออันอันนั้นดีแน่บัดนี้
มีราศีเลย แม่น มีเล็กน้อยพ่อเขาต้องเอาขนมพร้อมด้วยเนาะ
แม่นขนมแน่จักหน่อย
ขนมตัวได้ล่ะราคาถูกสุด
ลูกอมพ่อ
<laughs> โอ้โหน้องลี่นุกโฮมบ่วะ
เออแม่น้ำลูกอมด้วยถุงละพันกี่อยู่นะพ่อ
เออ แม่นนั่นแหละเนาะคือสิถูกชุดแล้วตัวน่ะ
อันนี้นี่ราคาเจ็ดพันนะเบิ้ลว่าเจ็ดพันเจ็ดพัน
อืม เดี๋ยวก่อนเด้อหาก่อน ลูกอมแน่น้องดีวะ
เออแบบนั้นแหละชอบหนึงหั่น
เนาะเอาเลยเนาะแล้วก็นมเนาะตรงนี้เนาะ
บ่เน้นก็ยาขนมนี่เพราะแบบว่าเด็กน้อยบ่ให้
พอจังหน่อยบ่ถามหา
แม่น
นม
ไปบ่มีขนมบัดสิให้อีกเด้เนาะเด็กน้อยก็
ไปนั่งถ่านั่งถ่ายังกล้านั่งถ่ากินขนมหัว
สะบุญอึ้งเลยไปบ่ถึกเลยสะบุญบ่มีขนมในรถบัดนี้
อุ้ยขนมในรถได้หมดนะ นั่งถ่ากินขนมเนาะ ไป อืมนี่วะ
แบบแบบนั้นก็แบบมันกินนี่อยู่หิวข้าวหิวหยังอยู่เด้อเนาะ
สามสิบเก้าพัน
มันสิเป็นแบบขนมปังบ่
แม่นเจ้าอยากบ่
อืม อยากอยู่
อยากอยู่
<laughs> ถามอยากว่าเนาะก็อยากกันแล้วอะ
ผมจะ ผมอยากแต่ไว้ก่อนซะ เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวที่เขาซื้อไปให้กับเจ้าก่อน อ่ะโอเค แล้วนี่ก่อน อะไรนี่เอาเต็มที่บ่ให้เกินหาแสนเด้อ
เอาได้น้องเอ้ยมื้อนี้ผู้เดียวได้มื้อนี้
เออบ่นั้นสามคนมื้อนะ
สามมันนั่นเลย
บ่นั้นสามคนบ่ได้คนเดียวบ่นี่ แล้วคนเดียวสิคิดถือกว่าบ่จ๊ะเพราะว่าสามคนนี่มันสิตื่นเต้นได้ว่าไผสิคิดได้ไหนเด้
แม่น
ยายไม่ได้ซอยแล้วยาย
บ่ซอยเด้อเรา
บ่ช่วย อันนี้ก็ สองแสนเออ
ห้าแสน
เขาเฮียนใช่มันต้องหัวบ่เอาเอาบ่อื่น
อืมตรงเบิ่งอยู่หาอันจะว่านี่เพิ่นยิบเพิ่นยิบมันแตกบ่จ๊ะ
มันอยู่ในนี่เลย
เปลี่ยนถุงใหม่ก็ได้
คือคือออก
บ่มันน่าสิแบบค้างอยู่นำนั่นน่ะมันบ่
มันมันไม่ขาดเลยแต่ว่า
นั่นแหละยามันค้างอยู่นำ
โอ้นี่ได้ดิมันออกมาน้ำลายน่ะ
ได้ขาดบ่
แม่
เปลี่ยนไหม
เจ็ดแสนเก้าพัน
เจ็ดแสนสาวเก้าพัน
เอาคักแล้วบ่
อ่าอีกรอบดู
อีกรอบบ่
นั่นวะ
อันบอกบอกคนแน่ว่าราคาอีหยังสำไรสำไร
เจ้า
ข้าวในสอบเท่าไรมีแก๊สเท่าไรและไข่เท่าไร
เข้า
เจ้าต้องเฮ็ดอันบินรายการน้องเอ้ย
หา
หาศอก
อ่า
หาแสน
ถ้าเจ้าคิดผิดเจ้าก็ยังสิได้มาทบทวนใหม่ได้เนาะ
แม่
มีแสนห้า
อันนี้คือเจ้าคิดผิดแล้วก็คิดไปเลยได้อนี่แล้วเลยนะ
ข้าวสอบละแสนหาสอบก็หาแสน
ไข่หกสิบห้า ขนมสามสิบห้า นมแพ็คหนึ่งสิบสอง เซาสี่
สามสี่
เจ็ดแสนเก้า
เจ็ดแสนสามเก้า
ยังยังคือเก่าอยู่เอ้าคือสิแม่นแล้วบัดนี้
คือเก่าเนาะ ข้าวในสอบละแสน
แม่น
กีบเป็นเงินกระบาทกะสอบละสองร้อยเนาะ เห็นปะ
ตีตีไปแม่นแหละสองร้อย
อ่าสอบละสองร้อยบาท
เพราะว่าร้อยหนึ่งห้าสิบพันเนาะ
วันนี้หันกะแก๊สแก๊สละแสนแสนหนึ่งกับห้าพันแต่บ้านเราไม่ใช่เดียน
เลยเลยอันเป็นใน
ยังก็ได้สองร้อย
ได้แต่สองร้อย
สองร้อยกับสิบบาท
สิบบาท
แต่บ้านเราไม่ใช่เดียนได้เป็นเงินกีบ
จะลอนลอกเลียนแบบมันน้องอย่างก็น้องอ่อนแน่นี่เนาะ
น้องอ่อน
อ้าว
มาไหมว่าตรงนี้บาทได้เงินบาทนี่ใครกับแต่ละ
อ้าวเจ้า
หกสิบห้า
หกสิบห้าพันนี่สามสิบห้าพัน หกเป็นสิบสองเนาะโดย ไปให้ทางคนก่อนเนาะ ไข่เออเอาน้ำมันนี่เอ้ยขวดนึง น้ำมันกับน้ำปลาเด้ เพราะว่ามันต้องใส่น้ำมันทอดเนาะ
นี่
โดย
น้ำปลาขวดน้อยหรือขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่ได้ก็ได้ ซื้อ ซื้อไข่ไปวันน้องเพิ่นให้กินไข่เจียว น้ำมันวันยังแพงเข้มคู่มือนี่
อันส่วน
ทอดใส่น้ำพอแห้งนะเนาะ
ส่วนหลาย อันนั้นบ้านเฮานี่เพิ่นจะกินเป็นขั่วอย่างคือคือน้องน้ำทรายเห็นน่ะเนาะน้องน้องน้ำทรายเออน้องน้ำทรายก็ยังมักได้แบบนั้นน่ะ
ขวดใส่น้ำบ่ใส่ไปขั่วบ่ อ๋อเพิ่นว่าอู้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 ไข่บ่
เออ เอออู้ไข่บ่
เจ็ดแสนเจ็ดสิบสี่
น้องน้ำทรายเพิ่นว่าอู้ไข่
เจ็ดแสนเจ็ดสิบสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแสนอ่ะใส่ถุงก่อน เจ็ดแสนเจ็ดสิบสี่ ใส่ถุงหายเรียบร้อยฝนตกก็ต้องห่วง
แต่ว่าเฮาสิเอาเข้าไปในที่ไหนยันว่ากันไว้เพื่อมัน
แล้วเข้าไปในอยู่ กันไว้ก่อน
นั่นก็เนี่ยไปข้างในก็ได้อยู่
แม่น
แม่น
ฝนตกมัน
ส่วนใดถ้าสอบใหญ่เห็นมันยากอะไร ฝนตกเนาะตรงนี้เนาะ
เฮาบ่มีบ่ได้ซื้อผ้าตังคลุมไว้นี่
แม่น นี่ได้อยู่ตั้งออกก็ได้ว่าตรงนี้เพราะว่าลายมันในดุเดียวนะ เพราะว่าในไหนคนก็ยังสิแกะอยู่
อ๋อเออได้ครับเอาเอาได้ก็ได้
โดย ไม่ให้เดี๋ยวเราจะคนขึ้นไปใช้รถบัสนี่
อึ๊บ
นั่งน้องสาวดี ขนซอย
เวลาคนแล้วสามี
ตอนเท่าไหร่
อืม
สอง
รับแต่คนนะรับบ่รับส่งนะเหรอ โอ้ย
ฮะ อ๋อตรงนี้
พวดใส่อันเข่าสอบหนึ่งก็โทรส่งก็บ่ได้เด้อเนาะนี่เนาะ
ไปเปิดรถให้ <laughs> ทางมันยังเปื้อนทำตี
สอบก็สอบห้าโลยังได้ได้บ่ดีล่ะสอบละโลนี่ไว้
โช <laughs>
แม่นบ่มันมันเฮียเท่านั้นบ่มันคือคู่ออกเลยดิ
แมน
มันขาดบอกมันขาดบ่เคยเลย
นี่มันออก
โอ้ธงขาดบ่ ไป ไปบ้านนี้ โอ้ยมันเดือไข่บ้าน มือนี้ได้กินไข่กะโอ้สุดยอดแล้ว แพงซ้ำไข่กัน หน่วยหน่วยสามพัน
อืมแป้งเลยคือ คือน้ำแต่ละมื้อ
ของบ่อยู่คงที่เนาะ ผู้ขายก็เอ้า
ไป
ลืมเลย
เอาดิอันนี้ไปก่อน
เออนั่นมัน
ไปฝนก็ลงมิดแล้วบัดนี้ เสียไว้นอกก็บ่ได้ ต้องเข้าไปใน อ้าโต เนาะ
เป็นแล้วบ่
เดี๋ยวไข่ <laughs> เดี๋ยวไข่แต่หนึ่ง กล่องนมหันบ่เอาเลยกล่องนมนะ <laughs> ค่ะ
ครบเนาะ
ครบบัดนี้ อ่ะขอบใจเด้อ
โอ้ยขอบใจเด้อ
<laughs> เลย มาบัดนี้ ไอ้มี เอฟ ซี ถามมาอยู่ได้น้องดีนี่ บ่ได้ข่าวของเรียนบ่
ท่านได้เปิดเทอม
โอ้เดือนใดเปิดเทอม
เดือนเก้า
เดือนเก้า สำหรับเปิดเทอมนี่เฮียนห้องใดปีนี้
เรียนมห้า
มห้าโอ้สิจบบ่ได้นี่เนาะมห้า
แล้วนี่เนาะ
มห้าแล้วก็มีมหกบ่
มหกแล้วก็
มเจ็ดจบมเจ็ด จบมเจ็ดได้สิไปเฮ็ดเวียกหยังนี่
โอ้โห
<laughs> ไปรับหน้าช่วยแม่บ่ <laughs> ใช่ใช่อันว่าไอ้ค่าเทอมนี่แพงบ่ขึ้นม
แสนแสนปลาย
แสนปลาย
ปีกายนี่แสนเจ็ดสิบ
ต่อเทอมบ่ อ๋อเครื่องเครื่องนุ่งเครื่องถือใช่รวมหมดแล้วเอาต้องเปลี่ยนใหม่คูปีว่าขึ้นมนี่
ก็เปลี่ยนก็ได้ก็แล้วแต่เฮากันอะเฮาอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเดี๋ยวเอาเครื่องเก่าก็ได้คันสิใส่ก็ได้
เครื่องนุ่งเครื่องถือเขาซื้อเองว่าดิ
อ
เครื่องนุ่งเครื่องถือก็ซื้อเอง
ื ม โอ้ แต่ว่าเขามีเงินเขาซื้อเปลี่ยนใหม่ได้อยู่แต่ว่าเขาบ่มีก็ใช้เครื่องเก่า อืมเดี๋ยวหมู่เขาเดี๋ยวหมู่มันเอาไปทำกันนี่แบบเครื่องมันเสาอะหมู่ว่าว่าเขาบอกเขาใช้เครื่องใหม่เครื่องเก่า
ก็บ่ฮู้แล้วเนาะแต่เขาสิรับหลัง
<laughs> เอากับพูดดิ เออ โดยน้องดีสิเปิดเทอมเดือนเก้านี่กับให้สิขายเครื่องใช่ป่ะนี่
ละไพ่หั้นแหละ
อ่าดอกไผ่เผื่อคนมาชื่อน้ำลายสิทันอยู่บ่ มาซอยตอนแรงบ่เลิกเรียนมาก็มาซอย แล้วก็เสาร์อาทิตย์ อืมเสาร์อาทิตย์มาซอยเนาะ โดยโดยไปใส่ละเอ้ยไปก่อนมานี่ฝนก็ตกเลยอ่ะสบายดีเด้อ
ใจละลาย
โดยโดยไปเด้อตู้เด้อน้องบิวก็ยังบ่มาอยู่ไปวันนี้ โดย โอเควันนี้เราซื้อเครื่องเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซื้อเครื่องก็แล้วแล้วแต่น้องบิวก็ยังไม่ได้ออกมาฝนตกฝนถ่าออกมาพร้อมกันกับพ่อคุณผู้จัก ฝนก็ลงมิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเบิดมือเลยได้อนี่สามมือเลยฝนตกมานี่พ่อแม่พี่น้องเลย โดย สำหรับซื้อเครื่องเงินในมื้อนี้ก็เป็นเงินของทางเอื้อย บิ้งกับอ้ายเพชรเนาะก็ต้องขอบคุญขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆเด้อที่ได้วางใจให้น้องเป็นสะพานบุญให้เอื้อยกับอ้ายตลอดมาเด้อโดยก็ขอให้เอื้อยกับอ้ายมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อโดย ตอนนี้ก็ก่อนเฮาสิจบคลิปเฮาสิถ่ายบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถนนหนทางบ้านของเฮาสิเป็นจังไดเนาะเบิ่งน้ำกัน ตอนนี้ก็มันยากถ้าว่าฝนบ่ตกก็บ่ยากดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิยากเป็นที่ละขั้นตอนเนาะผู้มันจะเป็นบักบัก แต่แถบนี้ยังดีมันบ่เป็นตะลุกลาย อืมแต่ แต่ว่ารถจกรถจักรก็สิแล้วยากแน่ ช่วงหน้าในในหน้าหน้าแบบมันหน้าฝนหน้าอย่างนี้ ตรงนี้นะรถเขาค่าปีกายเนาะว่าตรงนี้เนาะ
แม่น
รถคันสีขาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ปีแต่ปีนี้ก็ใกล้เลยนะนี่เริ่มเลยนะนี่เนาะ
นี่โอ
นี่นี่
้
เริ่มไหม้ไปได้นี่
หาหาหมื่นเนาะต้องถึงสิหมื่นแท้
ปึ๊บปึ๊บ
ปีกายนี่ให้ทั้งด่านอยู่ว้าวรถมันด่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นยังดียังไง พอดีเห็นหลานมาแต่โรงเรียนพอดี
แม่น นี่ก็เริ่มมาได้นี่
เริ่มแล้วนี่
เลย นี่ช่วงนี้ก็ดีช่วงนี้ ไอ้นี่ยินข่าวว่าน้องสุดใจมาอยู่เพื่อนของสาวบุญตาเพิ่นเมื่อเดี๋ยวบ่เนาะ ตอนหน้าเฮานี่ได้ว่าต้องมี
เออแม่นบ่
แม่นเพื่อนของอันสาวบุญตานี่ เห็นว่าเพิ่นพาไป
อ๋อ
ไอ้รักษาอยู่มุกดาหารเมื่อวานนี่เนาะ
แล้วเพิ่นกลับมานอนอยู่นี่บ่
เคยได้ยินว่าเพิ่นกลับมาแล้ว วันที่แปดอะหมอนัดไปฟอกตาว่ะ
โอ้
สิมีส่วนเห็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอกเพิ่นว่านะ
โอ้ยังดีเนาะ
โดยแต่ว่านัดวันที่แปดเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งก่อนนะเพิ่นกลับเด้อบ่เนาะถ้าเพิ่นบ่กลับสิได้แวะเยี่ยมยามเพิ่นเบิ่ง คือบ่เห็นรถเราเนาะเห็นแต่
เพิ่นไปแล้วไปจ้ะเนาะ
อืม
นี่มันก็สายแหละ
โอ้ ไปเล่นน่ะผัวถามอันน่ะผัวเราก็ได้นี่
ตามตัวเพิ่นบ่
เออ โอ้ อ้าทุกคน ถามมึงด้วยน้องสุดใจกลับเด้อบ่สบายด
ไอ้ น้องน้องจิตใจเพิ่นกลับแล้ว
ี โอ
อ๋อไปส่งบ้านเพิ่น้แล้วบ่ อ๋อ โอ
อื้
โดยโดย
มโดยโดยเอาลูกว่าเจ้านั่นเป็นพ่อน้องอ่อน
บัดแม่บัดไปเนาะ บัดพ่อบัดเอาลูก <laughs> เด้อเพิ่นเยี่ยมเยี่ยมเลยลูกเพิ่นเนาะ
เออ โดยโดยอ่ะขอบใจเด้อ
โดย
โดยโดยไปส่งแล้วเมื่อเช้านี่เพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นไปส่งแล้ว
อืมโดยไปส่งแล้ว แต่ได้ยินแต่เพิ่นเว่าในคลิปเนาะว่าวันที่แปดหมอนัดอีก
อืม
หมอนัดไปขามมุกดาหารอีกบอกด้วยว่านั่นใดข่อยก็ยังบ่รายละเอียดกะได้ยินเพิ่นว่าถ้ามีผู้ใหญ่อยากซอยเพิ่นสมทบเข้ามารักษาน้องพี่น้องก็อยากให้น้องสุดใจ มองเห็นอีกครั้งก็สามารถติดต่อมาได้เนาะ
น้องยังอายุยังน้อยเนาะอนาคตยังยาวไกล
โดย แมน อายุ อายุของน้องนี่เศร้าสองบ่
ตอนตอนเฮาไปพาไปนั่นก็น้องว่ายี่สิบเอ็ดปีบ่
เศร้าเอ็ดหรือเศร้าสองประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละประมาณยี่สิบเอ็ดถึงสองปีนี่แหละ
โดย ก็มีแต่ว่าถ้ามีผู้ใหญ่อยากให้ทั้งสบุญ ไอ มอบให้น้องเนาะก็สามารถฝากมาได้พ่อแม่พี่น้องเลยโดย ไปสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาไกลพอสมควรจากเพื่อนของน้องบิวเนาะโดยก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนก่อนอื่นก่อนจะจบคลิปเนาะที่ลืมบ่ได้ก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี ที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้จะได้ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี